โอเคครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะเป็นสอนคณิตศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเรขาคณิตนะครับ ก็เอาตัวอย่างของลักษณะ การใช้โจทย์ประยุกต์นะครับของเลขาเลขาคณิตมาแสดงให้ดูนะครับ ลองมาดูโจทย์ข้อหนึ่งกันเลยนะครับ ข้อหนึ่งบอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มีด้านยาวยาวด้านละ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็มันจะมีพื้นที่เท่ากับสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความกว้าง สิบหกเซนติเมตร สี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีด้านยาวเท่าไหร่นะ ถ้างั้นสังเกตนะครับ ตัวนี้ของพี่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนตัวนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า โจทย์บอกพื้นที่เท่ากันนะครับ ถ้างั้นพื้นที่เท่ากันนี่คือพอทอนะ พอทอพื้นที่ของพี่นะ ไม่ใช่พ่อค้าตั๊กแตนทอดนะลูกนะ พอทอคือพื้นที่นะครับ โจทย์อยากรู้ตรงนี้ครับ ไอเนี่ยครับมันยี่สิบ ด้านนี้มันก็ยี่สิบ เฮ้ยทำไมพี่รู้อ่ะ เพราะคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสไงลูก สี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีความยาวด้านทั้งสี่ด้านเท่ากันครับ แต่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย ด้านนี้โจทย์ให้มาว่าสิบหก แต่ตรงนี้ครับคือสิ่งที่โจทย์อยากรู้ครับ ตรงนี้คือ x ครับ โอเคไหมเนี่ยคือ x สิ่งที่โจทย์อยากรู้นะครับ ถ้างั้นข้อนี้นะครับ ถ้าเรารู้จักว่า เฮ้ย สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย สูตรการหาพื้นที่คืออะไร สูตรสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรการหาพื้นที่คืออะไร ข้อนี้จะง่ายมาก เพราะโจทย์บอกแล้วว่าพื้นที่มันเท่ากัน ถ้างั้นถ้าโจทย์บอกพื้นที่เท่ากันนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสของพี่ ถ้าใครพอจำสูตรได้หรือใครเข้าใจนะครับ ก็คือด้านคูณด้าน อันนี้คือสูตรพื้นฐานเลย ที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ที่เราผ่านๆมา สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านคูณด้าน ถ้างั้นพี่มาเลยครับ ด้านคูณด้าน นะดอเด็กคือด้านนะครับ ด้านคูณด้าน อ่า เอางี้ง่ายๆแล้วกันนะครับ มันจะมีพื้นที่เท่ากับอะไรครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วสี่เหลี่ยมผืนผ้าของพี่สูตรว่าอะไรครับ กว้างคูณยาว ถ้างั้นข้อนี้ก็กว้างคูณยาว โอเคไหม ถ้างั้นถ้าพี่แทนสูตรเข้าไปดูตัวเลขหน่อยนะครับ ด้านคูณด้านมันคือ ยี่สิบ กับ ยี่สิบ ถ้างั้นข้อนี้พี่ก็จะกลายเป็นเลข ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งของพี่คือกว้างเท่าไหร่ครับ กว้าง สิบหก ถ้างั้นตัวนี้ก็กลายเป็น สิบหก ครับ คูณยาว ยาวของพี่ไม่รู้ครับ เป็น x ครับ อ่า ถ้างั้นถ้าดูจากลักษณะของโจทย์ข้อนี้นะครับ เราสามารถใช้วิธีการแก้สมการง่ายๆได้แล้ว เพราะถ้าพี่อยากหา x นะครับ ถ้าพี่อยากหา x ตัวนี้นะครับ สิ่งที่พี่อยากหา x คือ สิบหก มันทำอะไรอยู่ มันคูณ ย้ายคูณไปหารครับ ถ้างั้นฝั่งนี้จะกลายเป็น ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ แล้วหนูจับ สิบหก ตัวนี้ครับไปหาร แล้วตัวนี้หนูก็จะได้คำตอบเป็น x อ้าว ถ้างั้นลองตัดเลขหน่อย สิบหก เอาแม่สี่ตัดนะครับ สี่ตัดได้สี่ สี่ตัด ยี่สิบ ได้ห้า แล้ว สี่ตัด ยี่สิบ อีกได้ห้า ถ้างั้นจับ ห้าคูณห้า ผลลัพธ์คำตอบจบแล้วครับ x ของพี่ต้อง ยี่สิบห้า หน่วยข้อนี้เป็นเซนติเมตรนะครับ ถ้างั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยเป็นเซนติเมตรทั้งหมด จบเสร็จครับ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ข้อนี้จบแล้วครับ x ของพี่คำตอบคือ ยี่สิบห้า หน่วยเป็นเซนติเมตร เสร็จ เห็นไหมวิธีการเอาโจทย์ข้อนี้มาประยุกต์ใช้นะครับโดยดูจากสูตรของเรขาคณิตที่เราเข้าใจเนี่ยสูตรนี้ง่ายมากแล้วก็โจทย์ข้อนี้ตั้งสมการแป๊บเดียวเองใช้หลักของการแก้สมการเบื้องต้นเข้ามาก็ได้คำตอบแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรด้วยนะครับ โอเคนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับไปดูในโจทย์ข้อถัดมานะครับข้อที่สองนะครับไปดูโจทย์ข้อที่สอง อ่าโจทย์ข้อสองว่าไงครับโจทย์ข้อสองบอกว่าอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหลังหนึ่งนะครับกว้างยี่สิบสี่เมตรยาวสามสิบเมตรนะครับต้องการทำทางเท้านะครับทางเดินของรอบรอบเลยอ่ะเป็นทางเดินเท้านะครับเหมือนเราจะปูกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับรอบอาคารกว้างสองเมตรตลอดเลยคำถามคือทางเดินที่เป็นทางเดินเท้าเนี่ยจะมีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวมาลองสเก็ตภาพก่อนเบื้องต้นนะครับคืออย่างนี้ครับ สมมุติตรงนี้เป็นตึกพี่นะ อ่าตึกพี่นะครับมันกว้างยี่สิบสี่เมตรแล้วก็ยาวสามสิบ นะครับแล้วถ้าพี่ทำทางเดินรอบตึกมันจะทำอย่างนี้ครับ ตรงนี้ โอเคนะครับทำทางเดินรอบตึกเลยอ่าเดี๋ยวพี่แรงเงาสีนิดนึงนะครับให้เห็นว่าเราต้องการพื้นที่ตรงนี้ นี่ครับ นี่ พื้นที่แรงเงาตัวนี้ครับคือพื้นที่ที่พี่ต้องการอยากรู้ว่ามันมีพื้นที่ขนาดกี่ตารางเมตร ทำไมถึงอยากรู้เพราะว่าอย่างนี้ครับบางครั้งเนี่ยเราต้องการเอาดินมาลงบางครั้งเราต้องการทำเอาอิฐเอาอิฐตัวหนอนนะครับหรือจะทำเป็นทางเดินทำเป็นกระเบื้องเอามาปูทางเดินอย่างเงี้ย เวลาเราไปซื้อวัสดุก่อสร้างพวกนี้ คนขายก็จะชอบถามเราก่อนว่าต้องการพื้นที่เท่าไหร่กี่ตารางเมตรเพราะเขาจะได้คำนวณถูกว่าต้องใช้อิฐกี่ก้อนต้องใช้กระเบื้องกี่แผ่นต้องใช้ดินปริมาณเท่าไหร่ไม่งั้นเนี่ยเขาจะสั่งไม่ถูกว่าเขาจะต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่ นั่นเองเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมานั่งคำนวณกันไม่งั้นจะไปคำนวณทำไมถูกไหมลูกเออนั่นแหละคือสิ่งที่เราอยากจะรู้นะครับเพื่อไปคำนวณและเพื่อไปสั่งซื้อให้มันถูกต้องนะครับโอเคถ้างั้นมาลองดูนิดนึงนะครับเขาบอกว่าข้อนี้นะครับทางเดินตรงนี้ครับ ให้กว้างสองเมตร ถ้างั้นคำถามนะครับซีกนี้มันก็จะกว้างสองด้วย ข้างบนก็ต้องสองด้วยข้างล่างก็ต้องสองด้วย ถ้างั้นทุกด้านมันจะกว้างยาวสองหมดเลย ถ้างั้นข้อนี้นะครับวิธีการหาพื้นที่แรงเงากับโจทย์ประเภทพวกนี้นะครับส่วนใหญ่พี่มีสูตรง่ายๆสูตรของมันคือตัวนี้ครับ พื้นที่ตัวใหญ่ ลบด้วยพื้นที่ตัวเล็ก พื้นที่ตัวใหญ่ลบด้วยพื้นที่ตัวเล็ก ทีนี้คนบางคนสงสัยพื้นที่ตัวใหญ่คืออะไรเอาง่ายๆลูกเหมือนมีกระดาษแผ่นใหญ่ๆหนูแผ่นหนึ่งหนูมันจะทำงานศิลปะหรือหนูจะมาทำงานประดิษฐ์อะไรก็ได้ครับนี่คือกระดาษแผ่นใหญ่ของหนูถ้างั้นกระดาษแผ่นใหญ่ของหนูข้อนี้ครับมันคือกระดาษแผ่นนี้ครับมันคือกระดาษแผ่นนี้ นี่ลูกแผ่นเบ้อเริ่มเทิ่มของหนูเลยคือแผ่นใหญ่เลยครับ ส่วนแผ่นเล็กคือตัวไหนครับแผ่นเล็กคือตัวนี้ครับ คือกระดาษขาวๆที่หนูจะตัดมันทิ้งอะลูกไอ้แผ่นที่หนูไม่เอาอะครับนั่นแหละ นั่นแหละคือกระดาษแผ่นเล็ก นะครับถ้างั้นข้อนี้ถ้าพี่มองง่ายๆนะครับ พื้นที่ใหญ่ของพี่อะคือตัวนี้ครับ รูปนี้เลยกระดาษทั้งหมดเลยครับ แล้วพี่ลบด้วยกระดาษแผ่นเล็กของพี่คือกระดาษที่อยู่ข้างในครับ นี่ นี่ คือกระดาษแผ่นเล็กที่พี่ไม่เอาแต่กระดาษแผ่นเล็กพี่รู้แล้วว่ามันกว้างยี่สิบสี่ครับแล้วมันก็ยาวได้สามสิบ ถูกไหมแต่ตอนนี้ครับกระดาษแผ่นใหญ่ของพี่คือตรงนี้ครับนี่คือกว้าง แล้วเนี่ยครับ คือยาว ถูกป่ะถ้างั้นตอนนี้ถ้าพี่อยากรู้ว่ามันกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ของกระดาษแผ่นใหญ่ของพี่นะครับ พี่ก็บอกเฮ้ยถ้างั้นพี่มาดูงี้ ข้างบนของพี่อ่ะเอาไปเท่าไหร่ครับข้างบนของพี่ตรงเนี้ย อ่ะของพี่นะตรงนี้นะ สองนะครับ ข้างล่างอีก สองนะครับแล้วตรงกลางตรงนี้ครับ มันเอาไปยี่สิบสี่ ถ้างั้นหนูลองคิดดีๆยี่สิบสี่บวกสองข้างบนบวกสองข้างล่างกลายเป็นยี่สิบแปด อ้าวถ้างั้นพี่ได้แล้วนี่ตรงนี้ยี่สิบแปด แล้วไงต่อครับมาดูความยาวบ้างตรงกลางมันสามสิบเห็นไหมตรงกลางมันสามสิบ แล้วหนูมีบวกหัวกับบวกหางอีกอย่างละสอง ถ้างั้นตรงกลางมีสามสิบบวกหัวสองบวกหางสอง สามสิบก็จะกลายเป็นสามสิบสองบวกอีกหางเป็นสามสิบสี่ถ้างั้นตรงนี้หนูก็จะได้มาเป็นสามสิบสี่ โอเคไหม อ้าวถ้างั้นตอนนี้พี่ก็ได้แล้วดิตรงนี้ยี่สิบแปด ตรงนี้สามสิบสี่ พี่ก็เอากว้างคูณยาวดีครับใช้สูตรง่ายๆเลยกว้างคูณยาวก็ยี่สิบแปดคูณสามสิบสี่ได้คำตอบถูกไหมลูกถ้างั้นยี่สิบแปดคูณสามสิบสี่นะครับไปตั้งทดได้เลยถ้างั้นคำตอบพี่คิดให้แล้วนะครับได้เก้าร้อยห้าสิบสอง แล้วก็ลบด้วย ยี่สิบสี่คูณสามสิบถ้างั้นถ้ายี่สิบสี่คูณสามสิบหนูก็จะได้อะไรมาอีกได้พื้นที่ตัวเล็กไงครับถ้างั้นตอนนี้ก็จะได้มาอีกเจ็ดร้อยยี่สิบ อ่ะพอได้เรียบร้อยปุ๊บพื้นที่ตัวใหญ่ลบตัวเล็กมันก็จะเหลือพื้นที่ที่หนูต้องการถูกไหมลูกถ้างั้นคำตอบก็ได้แล้วนี่ไงครับ คำตอบข้อนี้ก็จะกลายเป็นสองร้อยสามสิบสองนะครับหน่วยข้อนี้ถ้าเป็นพื้นที่ต้องขึ้นต้นว่าตารางนะครับตาราง แต่หน่วยข้อนี้ทั้งหมดเป็นเมตรนะครับถ้างั้นข้อนี้หน่วยเป็นตารางเมตร เสร็จเรียบร้อย โอเคไหมครับ นะเรียบร้อยนะครับโอเค นะครับโอเคครับถ้างั้นก็ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าลักษณะของโจทย์ที่เป็นโจทย์ปัญหาของเรขาคณิตเนี่ยที่เราจะเจอเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็มีลักษณะของการวิเคราะห์ยังไงบ้าง เพื่อจะได้หาคำตอบได้ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับ ถ้างั้นเนื้อหาเกี่ยวกับการประยุกต์ที่มากขึ้น ลักษณะของโจทย์แนวข้อสอบการวิเคราะห์ต่างๆ เราคงเจอกันในคลาสเรียนนะครับ ถ้างั้นก็ในโอกาสนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับ หวังว่าคงเจอในโอกาสหน้านะครับถัดๆไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ